สวัสดีครับทุกคน ผม ใช่แล้วแหละ ผมได้มาเล่นเกม stumbleguys นะครับ ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ ก็คือด่านน้ำแข็ง ผมสุ่มได้มาเล่นด่านนี้ครับ ผมก็เลยเล่นนะครับ นี่คือด่านน้ำแข็งแบบโคตรง่ายเลย ผมชนะไปแล้วนะครับสองรอบแล้วผมได้ skin มิสเตอร์บีสมาด้วย แล้วผมตาย ถลายลงไป จงไม่ตาย จงเข้าเส้นชัย yes
อันดับที่เท่าไหร่
ไม่รู้ ผ่านเข้ารอบต่อไป โอ้โห มีห้า มีแปดรอบไปเหรอ พวกนี้กำลังเข้าเส้นชัย ไอ้บาบาบีตายนะครับ เฮ้ย เชฟมาว่ะ เชฟ อุ้ย คนนี้ อุ้ย ตัวละครโคตรเท่ ตำรวจตกตาย คาวบอย คาวบอยไม่รอดแน่ ฉันจะตามแกไปทุกที่ ตาย เฮ้ย ไก่กำลังเข้าเส้นชัย ออกมาทำไม เข้าไปในเส้นชัยไอ้ไก่ เข้าไป ไอ้บ้า โอ้ เข้าไป เข้าไปในเส้นชัย โอ้ยแล้วมันจะเดินกลับมาทำไม โอ้ยไอ้ไก่กระป๊อกกระป๊อก yes รอบนี้ผมชนะ ต่อไปคือรอบนี้ อันนี้คือด่านอะไรเนี่ย โอ้โห มันดูง่ายไหมเนี่ยครับทุกคน จะเริ่มเกมแล้วนะครับ ไป ลุย กระโดด อึบ ฮึบ อึบ อุ้ย อันนี้โคตรเร็วเลย ไปอันนี้ดีกว่า วู้ เฮ้ยเฮ้ย ไป มันต้องค่อยๆ เอ้ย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 โอเค โอเค ฮึบ พุ่งไปเลย ฮึบ เอ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้บ่าวอามน่าจะชอบอันเนี้ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย ค้อนเหรออุ้ยง่าย แค่ไปตรงนี้จบ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องขึ้นไปบนนี้ ฮึบ <coughs> ทำไมบางคนเขาผ่านอ่ะ เฮ้ย ชึบ อึบ โอ้รอบนี้ผมแพ้ออกก็ได้เว้ย ฮะ ได้ skin ไก่เหรอ รับรางวัล ออก อันนี้คืออะไรเนี่ย โอเค พาส เฮ้ย ได้รางวัล ปรับแต่ง อู้ มีหลาย skin เลย ร้านค้า เฮ้ย มีอันไหนให้สุ่มบ้าง โอ้มีให้ใส่รหัสด้วยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ใช้30ฟักทองสุ่มเลยดีกว่าเรามี50ฟักทอง ได้อะไร ได้ตำนานไอ้น้อง ชิป โอ้ โคตรเท่
ฟักทองมันไปหาที่ไหน
ก็เอามาเก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้ใช่ไหม นี่ ก็พูดได้แล้วนี่ เอ้าก็พูดยังไม่ได้เหรอ ฟุก ก็พูดต้องไปเล่นแข่งให้ได้
ไม่ได้
มันอยู่ในปรับแต่งไหมอ๋อ มันไม่ได้สกิน
ก็ไปตรงนู้น
อ๋อ ก็คือเราต้องเก็บอันนี้ให้มันได้ตัวละครนี้ใช่ไหมอ๋อ
น่าเล่น ด่านน้ำ
เฮ้ย สมาร์ทแคท เอ้ย ไม่ใช่หรอก ไหนดูซิ มันเรียกว่า Smart Cat หรือ Smart Cat เนี่ย กดเล่นเลย เกมนี้สนุกดีนะครับ ไปหาโหลดเล่นได้ เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะให้ดูชื่อของเกมนี้ ถ้าใครรู้ชื่อแล้วก็ไปโหลดมาเลย สนุกจริง แต่ว่าพื้น โอ้โห อย่าเพิ่งพูดเถอะ ด่านลูฟี่ชัดๆ โจรสลัดเนี่ย มันหมายความว่ายังไง อ๋อ มันจะยิงระเบิดมาใส่เราให้เราหลบ
โอ้น่าเล่นจัง
น้องผมมันก็พูดไปงั้นแหละ อ๋อ พื้นมันจะระเบิดเหรอ โจรสลัดมันจะยิงมาใส่ โอ้ my god ลูฟี่ ลูฟี่เป็นคนชั่ว <coughs> โอ้ย ใครมันพูดว่าบูวะ ห้ามตกด้วย เอาล่ะ ผมจะพยายามไม่ให้ตก โอ้ย ระเบิด อ้า อ้าว ไม่น่าตกเลย ไอ้ โอ้ย เก็บปยอ
ฟักทอง50
ไปสุ่มอันนั้น เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิอย่าทำเป็นสิมันน่ากลัว
โอเค โอเค ผมจะเล่นแล้ว เอ้ย ด่านนี้ง่าย ผมโคตรชอบด่านนั้นเลย วุ้ย เฮ้ย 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 เดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ เอ้ย อย่าตก เดิน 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 โอ้ย พื้นโคตรลื่นเลย ฮึบ พุ่ง เฮ้ย พุ่ง yes เราไม่ตก ฮึบ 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 มาตรงนี้ มาตรงนี้ อ้า แข่งให้จบด้วย กระโดด กระโดด โอ้สไลด์ไปเลย ไม่ใช่สีเดินเอาดีกว่า เวลาใกล้หมดแล้ว เย้ ได้อันดับที่2แน่ เฮ้ย ได้อันดับที่2หรืออันดับที่ 1วะ
เฮ้ยด่านลูฟี่มัน
เฮ้ย ด่านนี้พี่บิ๊กเล่นละ yes ผมชนะตานี้โคตรง่าย โคตรง่าย ไอ้น้อง ย่า เวลาที่หมดผมขอตัดไปตอนนั้นเลยนะคะ รอบนี้ด่านโจรสลัดอีกแล้ววะ โอ้ my god ชักกี้ ชักกี้ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมรอบนี้มันเป็นถังระเบิดอ่ะ ใช่ไหม ไม่สิ มันยิงฉลาม หมายความว่ายังไง ฮึบ ไม่ โอ้ ผมไม่ชอบด่านนี้ เปลี่ยนด่านเร็ว อ๋อ โอเค เปลี่ยนด่านละ ได้เล่นด่าน ด่านนี้โอ้ my god เคยเห็นยูทูบเบอร์เล่นด้วย ห้ามตก Block Dash โอ้ไม่อยากเล่นอ่ะ เล่นไม่เป็น แล้วทำไมค่อยไม่ใช่มิสเตอร์บีทเนี่ย อ๋อค่อยตายแล้วนี่หว่า โอ้ ไม่น่าเลย เล่นต่อ ไอ้น้อง ได้อะไร ได้ เฮ้ย เดี๋ยวมีด่านฮอตวิวด้วย โอ้ได้อันนี้ อุ๊ย ง่ายง่ายน่าจะง่าย น่าจะง่าย เพราะว่าไม่เคยเล่นด่านนี้ เอ้ย กระโดดข้ามไปไม่ได้ด้วย ผลักกันไป โอ้โห หลายคนมาก เหมือนฝูงโบ๊ทอะ ฮึบ
อุ้ย
ไปตรงนี้ เอ้ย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 อันนี้ขยับ ไปตรงนั้นเร็ว ฮึบ เอ้ย พุ่งไปทัน เฮ้ย เราต้องรอด ขึ้นไป ฮึบ เอ้ย ขึ้นไปทัน ขึ้นด้วย นี่ไง ขึ้นอันนี้ ฮึบ ปูม อุ้ย อันนี้โดนตบเลยเหรอ โอ้ my god อุ้ย คอน อึบ เวลาใกล้หมดแล้ว ไปเร็ว อันนี้เป็น อุ้ย เอ้ย กระโดด ตึง ฮึบ yes ชนะ ต้องชนะ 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 เฮ้ย ใครมันชื่อว่าหล่นวะ yes
มันมีอันดับที่สี่
จริงเหรอ
จริง
รู้ได้ไง
มันมีสามคนแต่กราฟิกเข้าอีกคนหนึ่งก็อันดับที่สี่
อ๋อ พี่กาฟูเล่นด่านอะไรอะ ตอนนี้ผมชนะนะครับ ไอ้มิสเตอร์บีที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ผมนะครับ yes
เย้
ถ้ามันมีคำว่าจ่าเนี่ยถ้ามันบอกว่า16เหลืออีกโอ้ทำไมมันไม่เขียนว่าเหลืออีก16คนอะ ด่านนี้อีกแล้วชักกี้ชักกี้ว้า ผมจะยืนอยู่เฉยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมันพิมพ์ GG วะ คุยด้วยคุยด้วย GG GG ไอ้น้อง สวัสดี สวัสดีครับชาวโลก เฮ้ยใครมันไฮด้วยเนี่ยไฮ เฮ้ยมิสเตอร์บีทเหมือนกันเลยนี่หว่า พิมพ์ GG ไม่ทัน ว้าว เฮ้ยหมดน่ากลัวว้าว ว้าว